นอกเหนือจากนี้ค่ะท่านรองนายกรัฐมนตรี ประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะพร้อมกับคณะก็เดินทางลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสระบุรีค่ะไปตรวจสอบความพร้อมของกลไกต่างๆเพื่อที่จะรับมือนะคะกับการบริหารจัดการสถานการณ์น้ำและอุทกภัยในพื้นที่ภาคกลาง
ครับ อืม ครับ
ให้ไม่กระทบนะคะกับชุมชนท้ายน้ำโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลริมแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักค่ะโดยได้รับการฟังบรรยายนะคะสรุปถึงสถานการณ์น้ำในภาพรวมแผนด้านทรัพยากรน้ำสระบุรีความก้าวหน้านะคะสิบสามมาตรการรับมือในช่วงฤดูฝนพร้อมกับแผนบริหารจัดการน้ำเขื่อนป่าสักรวมถึงแนวทางการระบายน้ำฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้เนี่ยฝนฟ้าตก
ครับ อืม
แล้วน้ำเนี่ยมันก็เหมือนว่ามีทีท่าจะล้นนะคะเขาก็มีการบริหารจัดการโดยการ
ใช่ครับ
ปล่อยน้ำนะคะที่เขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยานะแล้วก็อาจจะรวมกับช่วงนี้น้ำทะเล
อา ครับ อา
หากว่าพื้นที่ไหนที่อยู่ริมใกล้ๆนะคะฝั่งตลิ่งที่ ได้รับผลกระทบในช่วงนี้ก็อาจจะต้องดูแลตัวเอง
ครับ อืม
ด้วยนะคะเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะ
ครับ อา ครับ
แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังได้ร่วมกับทางกรมชลประทานค่ะได้มีการรวม ทั้งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายปกครองระดับจังหวัดนะคะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันให้ความสำคัญกับการทำงานร่วมกับศูนย์อำนวยการส่วนหน้าของสทนช.ที่จัดตั้งขึ้น
ครับ
เอ่อ เพื่อที่จะ ตั้งมือนะคะตั้งแผนรับ
อืม ตั้งแผนรับมืออืม
รับมือกับฤดูฝนสิบสาม
ครับ
มาตรการนี่แหละค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็เริ่มตั้งแต่รับมือตั้งแต่ฝนตกน้อยๆไปจนถึงการ
อืม อา ครับ
มาตรการในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วก็เยียวยากันเป็นขั้นสุดท้ายนะคะ
ครับผม